สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ มา แนะนำในเรื่องการ ไลฟ์สดเนาะนะครับเรื่องการ live stream StreamYard นะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องลิขสิทธิ์ของการที่เรามาร้องเพลงนะครับ การร้องเพลงสดหรือมีดนตรีก็แล้วแต่นะครับพอดีเพิ่งจะเจอมา เมื่อ เมื่อคืนนี้เอง <laughs> สดๆร้อนๆก็อยากจะมานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับได้เข้าใจกันเนาะแล้วก็ได้ทำใจกันนะครับว่าการ ทำ ร้องเพลงก็ก็ไม่ได้อะไรที่ว่า ลิขสิทธิ์มันร้ายแรงเนาะแต่มันก็เหมือนกับว่าเราได้หลายชั่วโมงอะสมมติว่าไลฟ์ห้าชั่วโมงอย่างเงี้ย มันก็ไม่สามารถที่จะ ไปสร้างรายได้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาหาวิธีแก้กันเนาะลองมาดูกันนะครับ ว่าเป็น ลักษณะยังไงนะครับเราจะ มาดูกันในตรงนี้นะครับ นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ นะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปเปิดนะครับ พอดีเปิดน้องเขาไลฟ์อยู่อ๋อน้องโนชาแนลนะครับไลฟ์อยู่ นะครับ ตอนนี้ไม่เป็นไร เอามาเลยตรงนี้เลยนะครับเหมือนเดิม มาที่ช่องเรานะครับ YouTube แล้วก็มาเปิดที่หน้าช่องเรานะครับ เสียงอาจจะเบาหรือเปล่านะครับ พอเปิดหน้าช่องเราก็จะมาเห็นตรงนี้เห็นไหมโปรไฟล์ของเรารูปของเราอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมใช้ โปรแกรมนี้มาช่วย เสริมก่อนนะครับ โปรแกรม Zoom พอดีไม่ได้ ไม่ได้เปิดเข้ามาแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูมาฟังกันนะครับว่าเราจะ แก้ยังไงครับ เราจะมาแก้ยังไงนะครับ ตามมาดูเลยครับ ก็คือนี่เลย นะครับขวามือเนาะของเราเนี่ยทุกคนก็มีโปรไฟล์แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ จัดการวิดีโอนะครับจัดการวิดีโอนะครับแล้วก็ติ๊กเข้าไปเลยนะครับ ติ๊กเข้าไปที่จัดการวิดีโอก็รอสักครู่หนึ่งเนาะ นี่ วิดีโอที่เราอัปโหลดเข้าไปนะไม่ว่าจะเป็นอะไรๆก็มีเยอะแยะหมด ตรงนี้ก็จะเป็นสนะตรงนี้ก็จะเป็น ข้อจำกัดตรงนี้ก็จะเป็นการเวลาการดูความคิดเห็นอะไรเนี่ยนะครับความชอบนะครับนะ เนี่ยนะครับ ก็มาดูตรงนี้กันนะครับตรงนี้กันเห็นไหมครับมันจะมี คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยนะ ไม่มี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  คลิปนี้ยังมีอยู่เนี่ยเห็นไหมครับ มาเรามาดูตรงนี้นะครับ การที่เรามาไลฟ์สด StreamYard เนาะ การไลฟ์สด StreamYard เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นอัปโหลดคลิปวิดีโอเราธรรมดานะครับ คลิป ธรรมดาที่เราไปถ่ายที่สถานที่ต่างๆนะครับ แล้วก็มาตัดต่อกัน นะครับ ตรงนี้ คือคลิปของเรานะครับ แต่ตรงนี้ คือการที่เรามาไลฟ์สดนะครับ ตรงนี้ การที่เรามาไลฟ์สดเนาะทุกๆวัน นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองมาดูที่การถ่ายทอดไลฟ์สดตรงนี้ การถ่ายทอดสดเนาะประมาณนี้นะครับ ลองมาดูกัน ผมจะติ๊กไปที่ การถ่ายทอดสดปุ๊บนะมันก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหม ที่เราทำมาใช่ไหมอ่าเนี่ยยังมีการร้องเรียนอยู่ไลฟ์สดนะครับ มาดูตรงนี้ผมไลฟ์เมื่อคืนนี้วันที่เจ็ด วันนี้วันที่แปดนะครับ วันที่แปด <laughs> มาดูตรงนี้กันเลยเนี่ยมีการร้องเรียนนะครับ เรื่องลิขสิทธิ์มาละ มันสาเหตุเพราะอะไรที่เขามาร้องเรียนเราตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ การร้องเรียนละเมิดสิทธิ์นะครับ ละเมิดสิทธิ์ เมื่อวันที่วันที่เจ็ดเนี่ยนะครับ วันที่เจ็ดเมษายนเมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้เองนะครับ ก็ถ้าใครดูย้อนก็ เมื่อวันก่อนก็แล้วกัน <laughs> นะครับอ่ะเรามาดูกันว่ามันติด ลิขสิทธิ์เพราะอะไรนะครับ เรามาดูกันเรามา หาวิธีแก้กันเนาะนะครับ ไปตามไปเลยนะครับ นี่นะครับตรงนี้เลยนะครับ คลิปนี้เลย สามชั่วโมงกับ ยี่สิบ จุดสองแปด นาทีนะครับ อ่าไลฟ์ไลฟ์ไป สามชั่วโมง อ่ายี่สิบนะครับ ประมาณนี้โดยประมาณนะครับ อ่าเราจะมาดูการแก้ว่าจะไง เราคลิกตรงนี้ไปเลยนะครับ มันก็จะมาหน้านี้ใช่ไหมเห็นไหม เห็นไหมตรงนี้เนี่ย นิดเดียวนะครับ ที่มันติดลิขสิทธิ์ อ่าอ่านนะ ตรงนี้นะครับนิดหนึ่งเห็นไหม รูปที่พี่ยูเขาวงกลมให้แล้วเนี่ย สีขาวๆนะ เดี๋ยวผมขีดสีแดงให้ทับอีกทีหนึ่งเนาะ นี่นะครับ นิดเดียวนะครับ เขาจะมีการบอกเวลาด้วยนะครับ ตั้งแต่เวลา เวลา สี่สิบห้า นะครับห้าสิบ จนถึง อ่า สามจุดยี่สิบ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็โดยประมาณเนาะมันนิดเดียว นะครับ คือการติดลิขสิทธิ์เราสามารถ เปิดฟังได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังว่ามันติด อะไรนะครับ
เสียงไม่รู้ว่า อ่าเสียงหนูพูดหายไหม
ดีผมไม่ได้เปิดลำโพง
ไม่หายไม่หาย
ข้างล่างค่ะไม่ งั้นแสดงเป็นที่เน็ตเจ้าบ้าน
ยาวเลยยาวเลย ยาวเลยยาวเลย
อาร์ตวันดีมีคลิป เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
แสดงเป็นเน็ตเจ้าบ้านนะคะ
เห็นไหมครับเนี่ยคือการติดลิขสิทธิ์ <laughs> แค่นิดเดียวนะครับตรงนี้ ถามว่านิดไหม มันเสียหายเพราะอะไรมันเสียหายตรงนี้ คือไม่ได้รับผลกระทบเนาะคือไม่ได้รับผลกระทบใช่ไหมฮะ ผลกระทบที่ เนี่ยมันจะบอกเนาะ ตรงนี้ก็ มันไม่มีผลกระทบต่อคลิป ในสาธารณะ แต่จะมาดูตรงนี้นะครับ ดูดูตรงนี้นะครับข้างหลังนะครับมันจะมีผลนะครับตรงนี้ ตรงนี้ ไม่มีสิทธิ์เหมือนกับไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเหรียญอะไรประมาณนี้ตรงนี้เห็นไหมสีแดงๆนะครับ นะครับ ตรงนี้มันจะบอกเลยนะครับนี่เหลืองนะครับตรงนี้ คือมันเหลือง วิดีโอนี้ไม่สามารถสร้างรายได้ได้เห็นไหม สามชั่วโมงเนี่ย สามชั่วโมงนะครับ แล้วสามชั่วโมงเราไลฟ์สามชั่วโมงเราได้ ไปกี่ชั่วโมงครับคนที่มาดูเราเนาะ ถ้าคนมาดูเราเยอะๆเราก็ขาดตรงนี้ไปไม่รู้สมมติว่าหนึ่งชั่วโมงอ่ะต่อคนใช่ไหม หนึ่งชั่วโมงก็หกสิบ หกสิบนาทีใช่ไหม หนึ่งชั่วโมงก็อืมใช่ไหมตกเท่าไหร่แล้วก็ก็ลองเฉลี่ยต่อคนอ่ะแล้วคลิปเราถ้าคนดูสักสิบยี่สิบคนอย่างเงี้ยสามสิบคนอ่ะ สามสิบคนหรือสิบคนอย่างเงี้ยเฉลี่ยแล้วอ่ะสามชั่วโมงอ่ะ สิบคนอ่ะ โหแล้วมันตกไปเท่าไหร่อ่ะเยอะเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราทำไง เอาหาวิธีแก้กัน ถ้าไม่รีบก็ปล่อยมันเป็นยังไงก็ได้แล้วค่อยไปไอ้นั้นที่หลังแก้ที่หลังก็ได้นะครับแต่ถ้าเราอยากได้ อ่า อยากได้อ่าชั่วโมงเอามารวมกันเราก็ต้องมาทำนะครับ แต่ถ้าเราชั่วโมงมันเต็มแล้วมันเต็ม สี่พัน ชั่วโมงเราก็ไม่ได้เดือดร้อนใช่ไหมเราก็ปล่อยไปเพราะมันมันบ่งบอกแล้วว่าไม่ได้รับผลกระทบ นะครับมันไม่ได้รับผลกระทบแต่ว่าการสร้างรายได้ตรงนี้มันเจ้าของลิขสิทธิ์ เจ้าของลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เพลงที่เขาเอามาร้องเขาจะได้นะ จากโฆษณาที่ขึ้น คลิปของเราอ่ะเจ้าของเขาจะได้ แต่ก็ไม่ได้ผลกระทบแต่เราไม่ได้อันนั่นเองทีนี้เราพยายามที่จะไลฟ์หาชั่วโมงดันไม่ได้นะ นะครับ ก็มีการสร้าง รายได้เหมือนเราทำให้เขาเนี่ย ต่อไปเราก็ดำเนินการผมผมลอง ผมจะเอาเพลงมาปิดตรงนี้เพื่อให้มันไม่เจอลิขสิทธิ์คือให้มันหายไปเลยเนาะนะครับผมก็ <coughs> ขออภัยนะครับ อืมตรงนี้คือตัดส่วนนี้ออกคือตัดตรงนี้ออกนะครับ ถ้าเราตัดก็ได้แต่มันก็เสียผมว่ามันก็เสีย ชั่วโมงไป เปลี่ยนเพลงได้ปิดเสียงอ่ะปิดเสียงได้เหมือนกันโต้แย้ง เรื่องอะไรอ่ะถ้าโต้แย้งพี่ยูเขา <laughs> ใช่ไหมก็ไม่ควรโต้แย้งนะถ้ามันผิดอ่ะถ้ามันมีเพลงมีดนตรีก็ว่ากันไป นะครับคือมันมีดนตรีเอาง่ายๆอ่ะ ผมคลิกไปที่นี่เอาเพลงมาใส่เนาะ นะครับ เห็นไหม จะเป็นสีแดงๆตรงนี้อยู่นะครับ นะครับ นี่สีแดงๆตรงนี้เลยนะครับ เรามาเพดูว่ามันติด เพลงอะไรเข้าไปนะครับเอามาดูกัน เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ อาร์ต
เทศบาลเคลื่อนที่เนาะ
อาร์ต
จริงค่ะ
<laughs> อาร์ตจริงจังเนี่ยเหมือนเสียงเดียวที่ขาดขาดขาดนะเหมือนเน็ตไม่ดีใช่ไหม
กันดองแฟนลาคนเจ้าแพงปานตา สิแต่งงานแล้ว ที่จะลืมเขาเดินน้องสาวให้เจ้าบ่าว
เห็นไหม เพลงนี้ น้องคิงจังนั่นเองนะครับที่ขึ้นมาร้องเพลงนะครับ แล้วก็มีเสียงดนตรีเข้าไปด้วยนะครับ มันแล้วแต่เพลงนะครับผมว่าไม่ได้เป็นทุกเพลงนะครับ มันก็เลยติดไปนะครับ
ใจ
เอามาป้าแก้วป้าแก้วสวัสดีครับ
ก็เป็น
เดี๋ยวผมก็เผื่อ
วัน
จองหน้าเวทีเลย
น้องบ่ดี
นะครับที่นี้เรามาแก้กันดีกว่านะครับ เวลาเปิด เสียงเพลงเนาะมันก็จะดังไปเนาะ เอาอย่างงี้ดีกว่านะผมจะเอา อ่าผมจะเอาเพลงมาใส่ดีกว่านะครับตรงนี้เอาแทนที่เสียงเพลงที่เขาร้องเนาะ นะครับเอาดนตรีมาใส่นะครับ แล้วก็มาฟังดนตรีกันเนาะนะครับ เราก็มาเลือกเพลงตรงนี้นะครับมันเป็นเพลงฟรีของ YouTube เขานั่นเองนะครับ นะครับตรงนี้ก็จะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูชัดๆเนาะ นะครับ นี่เห็นไหมสีแดงๆตรงนี้นะครับคือติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็คนร้องก็อยู่ตรงกลางครับใช้ไมค์ นะครับ เห็นไหมครับ อ่ะต่อมาเราก็ มาหาเพลงดีกว่านะครับ ก็เลือกเพลงเข้าไปนะครับ เพลงเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องเอานะครับ การที่เราเลือกเพลงก็ให้มัน มัน smooth กับ นะครับ ที่เราทำด้วย ก็ไม่ได้เอาประมาณนี้ดีกว่าเนี่ยค่อนข้างจะ คลาสสิกหน่อย เบาๆนะครับ เมื่อเราเลือกได้แล้วเราก็มากดตรงนี้เพิ่มนะครับปึ๊บเห็นไหม มันก็จะมาแทนที่ตรงนี้นะครับได้เลย สามารถมาแทนตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็กำลังโหลดอยู่นะครับนะครับ เราสามารถเลือกได้ ยืดได้เลื่อนเพลงได้เลื่อนไอ cursor ตรงนี้ของเพลงได้นะครับ
ท้องเปล่า
แสดงเป็นเน็ตเจ้าบ้านนะคะ
ตอน ตอนนี้มันยังไม่เห็นผลนะ นอกจากเราจะบันทึก นอกจากเราบันทึกก่อนเนาะนะครับ อ่ะ แล้วผมจะบันทึกเข้าไปปื๊ดเลย มันก็ระบบ อ่า ระบบจะไม่ถอนเนี่ย อ่า อ้างสิทธิ์หรืออะไรประมาณนั้น แต่ว่าเราเราทำได้เราก็ บันทึกต่อนะครับ มันก็ประมวลผลอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็ประมวลผลให้นะครับ แล้วก็ปิดหน้านี้เข้าไปนะครับ ปิดนั่นหน่อยหน้านี้เข้าไปนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มันกำลังตรวจสอบนะครับ นี่นะครับ กำลังตรวจสอบหนึ่งรายการนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ยังไงก็แก้ได้อยู่แล้วนะครับ <laughs> แก้ได้นะครับ พอตรวจสอบเสร็จเขาก็ มันก็จะเป็นปกติอย่างนี้เลย ไม่มีไม่มีนะครับ ก็ต้องรอ ต้องรอดูเนาะสัก พักหนึ่งครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ย วันเวลาที่เราไลฟ์ใช่ไหมครับ วันที่เจ็ด นะครับ ผลลัพธ์ก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่มีแล้วเห็นไหม ตอนนี้เราก็ไม่ติดแล้วนะครับ ลิขสิทธิ์วิธีแก้ง่ายๆนะครับ นะครับ นี่เลย ไม่มีแล้ว นะครับ ก็ตามวันที่นะครับ ที่เรา สร้างมานะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆท่านนะที่ เข้ามาชม คลิป เพื่อเป็นความรู้ของ ของเราเองที่ทำ YouTube นะไม่ว่าจะ หัดใหม่ไม่ว่าจะ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ มันก็เหมือนนิดๆหน่อยๆมันก็ ติดลิขสิทธิ์ ไปหมดนะครับ ก็ยังไงฝากด้วยนะครับ ดูคลิปดู ลองมาดูกันนะครับ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกันเนาะ กดติดตามกันด้วยกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ ทำคลิปแบบเร็วๆนะครับไม่ต้องอะไรมากมาย <laughs> แชร์ประสบการณ์กันนะครับลองดูนะครับ เข้าไปดูกันนะครับสุทัยชาแนลนะครับฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ไปด้วย ตรงไหนที่มันเป็นประโยชน์นะก็กดไลค์กดแชร์กันไปนะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับใน คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนเด้อครับเด้อครับสวัสดีครับ